สวัสดีครับ ก็หลังจากหยุดมานานนะครับ บอยนะจ๊ะ ดูเอานะจ๊ะ <laughs> เธอจะมาได้ไหมจ๊ะ ลื่นนะจ๊ะ ก็มาตามสูตรนะครับ นายหน้าโทรบอกทางเรา จัดการเลยพี่ นึกว่าจะลงมา อือหือ เจ๊บอย ดูดิ รถจะมาใส่ได้ไหมนี่ 10 ไร่ครับ <laughs> โอ้ย บอกข่อยวังเที่ยงเนี่ยเนาะ แต่เช้าก็บ่บอก วังแดดออกแต่เช้านี่ นี่กดดันนะครับเนี่ย จะทันไหมนี่ ก็วันนี้ก็ลูกชายเข้าชิงนะครับ เข้าชิงชนะเลิศแข่งกีฬาฟุตบอลนะครับ อีกคนหนึ่งแพ้ตกรอบ เขาหวังไว้ว่าเขาจะเข้าชิงไง เข้าชิงแล้วไปแข่งกับน้องเขาน่ะ คู่แฝดเขาอ่ะ อีกทีมน่ะ เขาจะเจอกันนะ แต่สุดท้ายร้องไห้ครับ น้องเขตแพ้ครับ เขาบอกเขาน้อยใจ ไอ้คนนี้ตกรอบไปแล้ว ยังจะให้มาลงแข่งไปแล้ว เหมือนเอาเปรียบกันนะครับ เขาก็เลยแบบ เนี่ย เราต้องแข่งกับฝนนะครับนี่ แล้วก็ให้จัดการเอง ก็ดีครับ มีงานทำ แต่ว่าต้องแข่งกับฝนนะ เอาให้เร็วที่สุดนะ 10 ไร่ ก็ดีหน่อยครับที่มันเป็นแปลงยาว ผมยังไม่ได้ดูตะแกรงเลยนะ เพราะว่าล่าสุดเกี่ยวตอนไหนก็ไม่รู้ ลืม เกี่ยวเสร็จก็น่าจะ เอา โอ้ย อยู่บนหัวเลยครับเนี่ย แล้วแปลงนี้ต้องอุ้มด้วยครับ อุ้มไปนู่นเลย รถเข็นลงมาไม่ได้ มันแฉะ มาแล้วครับ มาแล้ว เนี่ย หน้าแรก หน้าแรกใครว่าเกี่ยวไม่ดี เขาบอกออกทุกคันนะครับ อะไรตก ข้าวโพดดีด้วยครับเนี่ย น่าจะได้เป็นตันครับ น่าจะได้เกี่ยวเป็นตันนะ โอ้โห เขียวด้วย อย่างนี้ต้องใส่สามแถวครับ อันตราย เจ้าของแปลงเข้ามาไม่ได้ครับ เราต้องอุ้มไกลนะครับ เดี๋ยวจะหลอกให้เสี่ยบอยเข้ามาครับ เราจะจูงเข้ามา ถ้าจูงเข้ามาได้ครับ จูงเข้ามาแล้วก็จูงออก สบายครับ เพราะว่ามันไกลครับ ให้รถจมไม่จมครับ แค่มันลื่น ก็เนี่ยครับ มันมีงานให้ทำดีแล้วครับ หน้าฝนอย่างเงี้ย ข่อยยังใส่เกิบบ่ได้เลยเนี่ย ติด ข้าวโพดก็ยังสดๆ อยู่นั่นนี่ แต่ข้าวโพดดีมากครับ หน้าแรกก็ยังไงก็ต้องออกครับ หน้าแรก สดขนาดนี้ครับ เดี๋ยวต้องใส่สามแถวให้เขาครับ แล้วเจ้าของสั่งเลี้ยวบนถนนนะครับ ผมว่ามันไม่ได้นะเนี่ย อย่างนี้หงายหลังทั้งปีครับ เขากลัวดินมันแน่นครับ ไม่ต้องกลัวแน่นนะครับ ดินมันโหลมหมดแล้วนี่ เข้าทางบ่าวอาจครับ บ่าวอาจอยากทำงานครับ ผมก็เบื่อครับ กำลังสินอนเว็น